สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dearwick Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Forza Horizon 5 นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Quest Festival Playlist ตัวซีรีส์ที่ 7 ตัว Autumn ล่าสุดของพันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ โอเคเร็วก้าวขึ้นไปถึงจะทำได้นะครับ quest พวกนี้มันจะปลดล็อกมาให้นะครับ แล้วก็เล่นเนื้อเรื่องให้หมดเนาะ อ่ะตัวนี้นะครับมีเต้าหู้มาขายนะครับ ในราคา 700 ก็ได้จากแต้มพวก Forza Ton พวกทำ quest พวกนี้แหละครับ จะได้แต้มมาเพื่อเอามาซื้อรถพวกนี้นะครับ อ่ะตัวนี้ครับเป็น quest ขับห้ามชนนะครับ แล้วก็จับเวลาด้วย ห้ามกดย้อนกลับห้ามชนเลยครับ ห้ามชนกำแพง ห้ามชนให้รถมันหยุดนะครับ ไม่งั้นเราจะได้เริ่มใหม่นะครับ กดเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นนี่ครับ มันจะมีด่านเล็กๆให้ดูนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเล่นตรงตัวเล็กๆนี่เลย ถัดมาครับเป็น quest Event Lab นะครับ ตัวนี้ ก็ใช้รถคันไหนก็ได้นะครับ มันจะเป็นการให้เราขับรถเนี่ยเป็นทางแรลลี่นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ด่านอยู่นี่นะครับ ก็ไปแข่งเลยนะครับ ปกติไม่ได้แข่งกับใครนะ ก็วิ่งเล่นๆนะครับ เหมือนจะเวลาทำเวลาปกตินี่แหละครับ ใช้รถคันไหนก็ได้มานะครับ เอาเป็นรถแรลลี่แล้วกัน ตัวนี้นะครับ ถ่ายรูปรถเขาคานะครับ รถเขาคาจะใช้เป็นคันไหนก็ได้นะครับ ที่มันอยู่ในหมวดเขาคานะครับ แล้วก็ไปถ่ายรูปที่พีระมิดนะครับ อ่ะนี่นะครับ กดฟิลเตอร์ขึ้นมาแล้วก็เลือกให้เป็นเขาคานะครับ ลงรถฟิลเตอร์แล้วก็เขาคานะครับ แล้วก็ใช้คันไหนก็ได้นะครับ ในตามที่ผมให้ดูเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ มันอยู่ในหมวดเขาคานะครับ เลือกมาคันนึงนะฮะ จากนั้นให้เรามาที่นี่นะครับ ตรงสนาม drag ตรงพีระมิดตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงพีระมิดเลย แล้วก็กด P เข้าโหมดถ่ายรูปนะครับ แล้วก็กด Enter เพื่อถ่ายรูปนะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นตัวนี้เรียบร้อยแล้ว ถัดมานะครับ ตัวนี้เป็นรักษาความเร็วนะครับ ให้ได้ 119 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โดยใช้รถ Porsche Class A 800 นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ด่าน 119.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวนี้ครับ ใช้เป็น Cayman 718 2018 นะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ ขับเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ให้ได้ 119 ขึ้นไปนะครับ สามารถลัดตรงนี้ได้หน่อยหนึ่งนะครับ นี่แล้วก็วิ่งให้ความเร็วด้านล่างเนี่ยมันได้ 119 ตรงเลขสีแดงๆ เราก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ เรียบร้อยครับ ถัดมาเป็น quest ทำความเร็วสูงสุด 209 เพื่อเข้าไปแถบถ่ายรูปนะครับ มันจะมีตัวยิงความเร็วเราอยู่เนาะ ใช้เป็นรถ Mitsubishi นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ คลาส B700 Mitsubishi B700 ผมใช้เป็นตัวนี้ครับ Evo X ไม่ตัวธรรมดานะครับ ไม่มี DLC นะ แล้วก็จูนนี้นะครับ วิ่งตรงขวามือนะครับให้มันได้209แล้วเข้าแถบถ่ายรูปพอดีนะครับ พยายามหาจุดส่งมันเนาะตัวนี้ใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งนะฮะ209นะครับเรียบร้อยผ่านแล้ว ตัวนี้ครับเป็น quest จับเวลานะครับให้ได้44วินาทีครับ ใช้เป็น Volkswagen นะครับ นี่ อยู่ตรงนี้นะครับถ้าต่ำกว่า44คือไม่ผ่านนะครับต้อง44วินะครับแล้วก็ใช้ Volks B700 นะครับ ผมเลยใช้เป็นรถคันนี้นะครับของ Volks เป็นตัวรถเต่าออฟโรดยกสูงนะฮะ แล้วก็จูนี้นะครับ quest นี้จะยากสักหน่อยนึงเราต้องใช้เวลาทำสักแป๊บหนึ่งเลยนะครับต้องใช้เวลามากเลยแหละ ก็เนี่ยก็พยายามขับอย่าชนเลยนะครับอย่าชนกำแพงอย่าชนบ้านเลยมันจะถ่วงเวลาเรานะครับ เพราะว่าด้วยความที่รถมันคาดต่ำแล้วก็มันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วนะฮะก็พยายามอย่าชนละกันนะครับ ขับตรงเลขด้านล่างเนี่ยห้ามต่ำกว่า44นะครับ เท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ ตัวนี้ครับเป็นแข่งชนะ3ด่านขาวให้ติดท็อป3นะครับโดยใช้รถนิสสันนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะ5ด่าน เรียบร้อยนะครับ ใช้เป็น R35 2012 นะครับ มี3ด่านขาวแล้วก็จุดนี้ครับเล่นให้หมดเลยทั้ง3ด่านนะครับแล้วค่อยไปเล่น quest อื่นนะครับ วันนี้บอทเขาจะเซตไว้ที่ความยาก Highly Skill นะครับ ใครที่เพิ่งมาเริ่มมาเล่นใหม่ก็อาจจะยากสักหน่อยหนึ่งนะ เอาที่1นะครับ เล่นไปได้เอาที่1ไปเลย ทุกครั้งที่เล่นจบมันจะมีแต้มให้ดูอยู่นะครับว่าเราได้แต้มรวมเท่าไหร่แล้วก็ทำให้แต้มรวมมันมากกว่าบอทแค่นั้นเองนะครับวิธีการทำนะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับแค่เปลี่ยนรถแล้วก็เปลี่ยนสนามครับ ด่านอยู่นี่ครับ B700 Off-road ใช้เป็นคันนี้นะครับ Ford แล้วก็จูนนี้ครับ โอเคนะที่1แล้วเนาะ ให้ที่1ทั้ง3ด่านเลยจะดีมากนะครับด่านนี้แสบตาหน่อยนึงนะทนเล่นเอานะครับ ใครปรับภาพ สูง ก็อาจจะแสบตามาก <laughs> มันแสบตาเนาะตัวนี้นะครับเป็นแข่งกับบอทชนะ2 ทับ 3ตานะครับตัวนี้เลยจะเป็นโหมดออนไลน์นะครับผู้เล่นรวมกันแข่งกับบอทนะครับ จะมีสีแดงแล้วก็สีฟ้าเราจะอยู่สีฟ้านะครับ ใครยังไม่ปลดล็อกด่านนี้ให้ไปดูคลิปปลดล็อก Hall of Fame ก่อนนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ Hall of Fame ในการเข้าเล่นนะครับ กดไฟทีมเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับให้มาเลือกรถคันนี้ครับคันเดิมเลย ของ Mitsubishi นะครับคันเดิมแล้วก็ จูนนี้นะครับตัวนี้จะเป็นจูนใหม่นะครับที่เอาไว้แข่งนะครับจูนเมื่อกี้เป็นจูนที่เอาไว้วิ่งลงเขานะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยนะครับเห็นไหมสังเกตว่าเราได้ที่1เนาะก็เนี่ยแล้วก็มันจะมีแต้มสีฟ้านะครับให้ดูบอทจะเป็นสีแดงเราจะเป็นสีฟ้านะครับเราแค่ทำให้นำบอทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ตัวนี้ครับเป็นสี quest ย่อยด้วย Ford Raptor นะครับ เอาคันนี้มาขับนะครับ quest ที่1เอาออกมาขับเลยนะครับ ซื้อในร้านค้าธรรมดานะตัวนี้ แล้วก็จูนนี้นะครับ เนี่ยเอามาขับสักแป๊บหนึ่งแล้วมันจะผ่านนะครับแล้วค่อยไปทำ quest ที่2นะครับ quest ที่2ก็คือชนะด่าน Cross Country นะครับ วิธีการทำง่ายๆนะให้ ESC ออกมานะครับ ไปที่ Creative Hub Event Lab นะครับ ตัวนี้ครับเข้าไปอีกครับแล้วก็ไปที่ Trending Today กดตรงนี้ครับ แล้วมันจะมีโค้ดด่านนะครับใครที่มาเล่นทีหลังให้เอาโค้ดตัวนี้ไปกรอกครับ จากนั้นให้เราขับตรงอย่างเดียวเลยแล้วมันจะผ่านเลยนะครับมันสั้นๆ เขาทำเอาไว้นะครับ เรียบร้อย ตัวนี้ครับสะสม9ดาวจาก Trailblazer นะครับ Trailblazer ก็คือไอตัวที่เราวิ่งจากเวลานั่นแหละครับก็วิ่งซ้ำๆที่เดิมก็ได้นะครับวิ่งไปวิ่งมาจนครบ9ดาวนะครับนี่หน้าตามันจะแบบนี้นะไอเป็นปุ๊บปักหมุดนะครับ พวก Trailblazer เนี่ยก็วิ่งจากฝั่งนึงไปหาอีกฝั่งนึงนั่นแหละครับตัวนี้เนาะให้ได้9ดาวนะครับ สะสมไปเลยทำไปเรื่อยๆนะครับถ้าทำได้3ดาวก็ทำ3ครั้งนะครับ3 3 9เนาะ ก็จะเป็นเสร็จพอดีนะครับ สะสม skill นะครับ quest ที่4คือสะสม skill ให้ได้ 500,000 แต้มนะครับ เนี่ยก็ขับไปเลยหมุนหมุนหมุน drift นะครับตรงบริเวณสนามบินร้างก็ได้ตรงไหนก็ได้นะครับขอแค่ มันมีแต้ม skill ขึ้นบนหัวเรานะครับสะสมไปเรื่อยๆนะครับหายก็ทำใหม่นะครับแต่ห้ามไปชนแล้วมันหายนะให้มันหายไปเองแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยทำใหม่นะครับแต่ถ้าชนแล้วหายคือได้เริ่มนะครับได้เริ่มทำอีกนะครับตัวนี้นะครับเป็น quest มินิเกมนะครับที่จะพาทำ quest สุดท้าย ก็มันจะใช้รถจากัวนะครับในการเล่นเนาะ quest จะมี3ด่านนะครับก็คือซอมบี้ไล่จับส่งธงแล้วก็ชิงมงกุฎนะครับตัวนี้ ก็เข้าไปเล่นเลยนะครับแพ้หรือชนะก็ห้ามออกนะครับจะผ่านนะครับแล้วก็จะได้ตัว quest เสร็จนะครับตานี้ผมแพ้2ตาเลยนะผมก็ผ่านนะครับตัวนี้ เรียบร้อยนะครับเราจะได้ รถมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะได้ตัว Ferrari ด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ